สวัสดีค่ะเด็กๆระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกๆคนนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับรายวิชาการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองนะคะ Independent Study หรือ ไอ เอส นะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการตั้งสมมติฐานไปแล้วใช่ไหมลูก ตัวอย่างใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันต่อนะคะ สำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ ที่คุณครูจะสอนนักเรียนนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ ประเด็นปัญหากับการตั้งสมมุติฐานนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ เด็กๆ เพราะว่าถ้าเราตั้งประเด็นปัญหาได้ดีนะคะ เราก็จะสามารถค้นหาคำตอบนะคะ ได้ง่าย รู้วิธีการที่จะหาคำตอบของเรื่องที่เราสนใจเนี่ยได้ง่ายนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นเราจะตั้งยังไงล่ะกับประเด็นปัญหาเหล่านี้นะคะแล้ว การตั้งประเด็นปัญหานะคะ การตั้งประเด็นปัญหาเนี่ยเป็นการหาคำตอบในสิ่งที่อยากรู้ เอ่อ ข้องใจนะคะ แต่คำตอบนั้นน่ะต้องเชื่อถือได้นะคะ ไม่ใช่การคาดเดาหรือ คิดสรุปไปเองนะคะ โดยใช้ความรู้สึกตนเอง อันนี้ไม่ได้นะคะ แล้วก็ วิธีการหาคำตอบเนี่ยจำเป็นนะคะ จะต้องมีกระบวนการอย่างเป็นระบบนะคะ อย่างเช่นนะคะ อย่างเช่น ถ้าต้องการทราบว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนชุมชนวัดขันเงิน ชอบอ่านหนังสือประเภทใด อันเนี้ยเราเรียกว่าปัญหาถูกไหมคะ เออ ทีนี้เด็กๆจะเดาเอา ถ้าเราจะหาคำตอบเนี่ย เราจะเดาไปเลยว่า คนนี้ชอบเรียนวิชา ชอบอ่านหนังสือการ์ตูน คนนี้ชอบอ่านอันนี้ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นการคาดเดาเองหรือไปสัมภาษณ์นักเรียนเพียงหนึ่งคนสองคนแล้วมาสรุปว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนชุมชนวัดขันเงินเนี่ยชอบอ่านหนังสือประเภทนั้นประเภทนี้ไม่ได้นะคะ เพราะเด็กๆเห็นไหมคะว่าเด็กๆในชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าของโรงเรียนชุมชนวัดขันเงินเนี่ยมีด้วยกัน ประมาณสองร้อยคนใช่ไหมคะ อ่า เพราะฉะนั้นเราจะถามแค่คนสองคนเนี่ยแล้วมาสรุปเป็นภาพรวมของคนสองร้อยคนไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในประเด็นปัญหาอันนี้สิ่งที่เราต้องทำนะก็คือ การทำแบบสอบถามนะคะ ให้นักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนชุมชนวัดขันเงินเนี่ย เป็นผู้ตอบแล้วค่อยนำมาสรุป นะคะ สรุปคำตอบข้อค้นพบที่ได้นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของประเด็นปัญหาและวิธีการในการหาคำตอบนะคะ อ่า ทีนี้ ในการที่เราเนี่ยจะตั้งประเด็นปัญหาใดๆก็ตามเนี่ยมันก็จะต้องมาจากสิ่งที่เราทำไมคะ สนใจใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นการตั้งประเด็นปัญหาเนี่ยมันก็จะเป็นที่มาของการทำวิจัยในเรื่องที่เราสนใจนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นผลที่ได้นะคะจากการทำวิจัยในเรื่องที่เราสนใจนั้นๆเนี่ยนอกจากจะได้คำตอบที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้วิจัยก็คือจะทำให้ตัวเองนะคะ ฝึกเป็นคนที่ช่างคิดช่างสังเกตนะคะ ค้นคว้าหาความรู้แล้วก็เขียนเรียบเรียงเรื่องราวต่างๆได้อย่างเป็นระบบนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีประโยชน์ในภาพรวมๆในด้านต่างๆ อย่างเช่นอย่างแรกนะคะ การทำวิจัยเนี่ยทำให้เกิดความรู้ทางวิชาการใหม่ๆนะคะ ข้อที่สองนะคะ การทำวิจัยทำให้เกิดนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์แนวคิดใหม่ๆนะคะ ข้อที่สาม การวิจัยช่วยตอบคำถามที่อยากรู้ให้เข้าใจและช่วยในการแก้ปัญหานะคะ อย่างที่สี่ การวิจัยนะคะ ช่วยในการวางแผนแล้วก็ตัดสินใจนะคะ และห้า การวิจัยนะคะ ช่วยให้ทราบผลและก็ข้อบกพร่องจากการดำเนินงานได้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ว่าถ้าเราทำวิจัยนะคะ ก็คือในเรื่องของวิชา ไอ เอส เนี่ย มันก็เหมือนกันที่เราทำวิจัยหรือทำโครงงานอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าในระดับที่สูงขึ้นระดับปริญญานะคะ หรือระดับมัธยม เราอาจจะเรียกมันว่าวิจัยได้นะคะ แต่ในระดับประถมศึกษานะคะ ก็คือการทำโครงงานนั่นเองนะคะ เป็นการทำโครงงานในสิ่งที่นักเรียนสนใจนะคะ อ่า ทีนี้ในการทำเหล่านี้ค่ะ ก็จะมีขั้นตอนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ เราจะใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ หรือว่า scientific method นะคะ ก็จะมี ห้า ขั้นตอนหลักๆด้วยกันนะคะ จริงๆแล้วกระบวนการวิทยาศาสตร์เนี่ยมันจะมีหลายขั้นตอนนะคะ แต่ในที่นี้คุณครูจะพูดขั้นตอนหลักๆนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือขั้นปัญหาก็คือสิ่งที่เราจะมาทำกันในวันนี้แหละค่ะ หรือว่า problem นะคะ จากนั้นเมื่อเราได้ปัญหาแล้วเราก็จะตั้งสมมุติฐานนะคะ hypothesis นะคะ ต่อไปขั้นรวบรวมข้อมูลนะคะ อ่า แล้วก็เมื่อเราได้รวบรวมข้อมูลแล้วนะคะ เราก็สู่การวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ analysis และสรุปผลนะคะ conclusion นะคะ อ่า ห้าขั้นตอนนี้ทำอย่างไร ตอนนี้เรายังถึงขั้นตอนแรกอยู่เลยนะคะ ในขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือขั้นปัญหาเนี่ย ปัญหานะคะ ก็จะต้องใช้ทักษะในการสังเกตแล้วก็การตั้งปัญหานะคะ ปัญหาใดๆก็ตามที่เราสงสัยมันมาจากสิ่งที่เราสังเกตเห็นได้ถูกไหมลูก อ่า เพราะฉะนั้นการสังเกตเนี่ยเป็นวิธีทางวิทยาศาสตร์นะคะ เราเนี่ยมักจะเริ่มจากการสังเกตปรากฏการณ์ต่างๆที่อยู่รอบตัวนะคะ เมื่อเราได้ข้อสังเกตแล้วนะคะ เราก็จะนำมาซึ่งปัญหานะคะ อ่า เช่น การสังเกตเห็นต้น ต้นหญ้านะคะ ใต้ต้นไม้ใหญ่เนี่ย หรือต้นหญ้าที่อยู่ใต้หลังคาเนี่ย มันมักจะงอกงามไม่เหมือนกัน ถูกไหมคะอ่าส่วนต้นหญ้าที่อยู่บริเวณใกล้เคียงที่ได้รับแสงแดดเนี่ย จะเป็นไงคะ เจริญงอกงามดีกว่า อันนี้มันมาจากการที่เราทำไม สังเกตเห็นใช่ไหมคะอ่าทีนี้พอเราสังเกตเห็นเราอาจจะเกิดปัญหาขึ้นมาหรือสงสัยนั่นเองนะคะ ก็สงสัยว่าอะไรดี ต้นหญ้าที่อยู่ใต้ต้นไม้หรือใต้หลังคาเนี่ยมันไม่ค่อยโดนแดดถูกไหมลูก ส่วนอีกบริเวณหนึ่งที่โดนแดดเนี่ยมันเจริญงอกงามดีแสดงว่าปัญหาของเราคือเราอาจจะสงสัยได้เลยนะคะว่า แสงแดดนะคะ แสงแดดอันนี้นะ มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเจริญงอกงามของต้นหญ้าหรือไม่อ่าเห็นไหมคะ แค่เราสังเกตแค่นี้เราก็ได้ปัญหาละอ่าเป็นไงคะ มันไม่ยากเลยใช่ไหมคะอ่าดังนั้นนะคะ การตั้งประเด็นปัญหาเนี่ยต้องหมั่นฝึกสังเกตสิ่งนั้นนะคะ เป็นอะไรเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะ เกิดขึ้นที่ไหนเกิดขึ้นอย่างไรทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะคะอ่าขั้นตอนแรกของการวิจัยหรือการทำทำโครงงานเนี่ยเราก็จะเริ่มต้นจากผู้วิจัยผู้วิจัยนะคะ หรือผู้ทำโครงงานเนี่ยอยากรู้อะไรนะคะ มีปัญหาข้อสงสัยอะไรนะคะ เป็นขั้นตอนการกำหนดคำถามวิจัยหรือว่าปัญหาวิจัยนั่นเองนะคะอ่าอันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้ดูตัวอย่างคำถามการวิจัย ปัญหาการวิจัยหรือ หรือในเรื่องของเราที่เราเรียกง่ายๆเลยว่าการตั้งประเด็นปัญหานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นการตั้งประเด็นปัญหาเนี่ยจะตั้งเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ได้นะคะ เด็กๆไม่จำเป็นจะต้องเกี่ยวกับว่าโอ้จะต้องสัมพันธ์กับวิชาวิทยาศาสตร์อย่างเดียวไม่ใช่นะคะ มันอาจจะสัมพันธ์กับวิชาอื่น หรือเรื่องอะไรก็ได้ที่เราสนใจนะคะอ่าอย่างเช่น นักร้องวัยรุ่นในดวง นักร้องในดวงใจวัยรุ่นคือใครอ้าวหรือเราอาจจะเจาะกลุ่มให้กระชั้นให้กระชับขึ้นก็อาจจะบอกว่านักร้องในดวงใจ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนชุมชนวัดขันเงินคือใครอ่าเห็นไหมคะ วัยรุ่นใช้เวลาว่างทำอะไร วิธีการเลี้ยงดูของผู้ปกครองนะคะ ที่ลดพฤติกรรมของบุตรอ่าที่วิธีการเลี้ยงดูของผู้ปกครองที่ลดพฤติกรรมของบุตรเนี่ยมันเป็นการเลี้ยงดูแบบไหนอาอาจจะสนใจวิธีการเลี้ยงก็ได้นะคะ วิธีการลดภาวะโลกร้อนของนักเรียนโรงเรียนชุมชนวัดขันเงินเออเห็นไหมคะ ช่วงนี้เป็นไงคะ อากาศร้อนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเอาลองสงสัยที่ว่าเราจะลดโลกร้อนได้ยังไงนะอันนี้ก็เป็นปัญหาเนาะ ต่อไป การสำรวจความพึงพอใจของนักเรียนโรงเรียนชุมชนวัดขันเงินในการใช้ห้องคอมพิวเตอร์ การสำรวจการเลือกอ่านหนังสือนอกเวลาของนักเรียนโรงเรียนชุมชนวัดขันเงิน เห็นไหมคะ อ่า ถ้านักนักนักเรียนนะคะ อาจจะโรงเรียนชุมชนวัดขันเงินเนี่ยมีนักเรียนเยอะใช่ไหมคะ นักเรียนอาจจะจะเกาะกลุ่มเป็นจับกลุ่มใหม่เป็นสำนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีห้าก็ได้ เพราะฉะนั้นกลุ่มตัวอย่างของเราเนี่ยก็จะเป็นไงคะ เล็กลงนะคะ เราก็จะทำ เอ่อ เขาเรียกว่าไง เราก็จะดำเนินการง่ายขึ้นนะคะ อ่า มาดูตัวอย่างประเด็นปัญหาต่อไปนะคะ การสำรวจพฤติกรรมการบริโภคเครื่องดื่มของนักเรียน ศึกษาสาเหตุความเครียดและวิธีคลายเครียดของนักเรียนโรงเรียนชุมชนวัดขันเงิน ศึกษาการใช้โปรแกรม Facebook ของนักเรียนโรงเรียนชุมชนวัดขันเงิน การศึกษาและสำรวจปัญหาด้านตัวนักเรียนและด้านสภาพแวดล้อม การสำรวจพฤติกรรมการเล่นเกมออนไลน์ของนักเรียนโรงเรียนชุมชนวัดขันเงินเห็นไหมคะ อันนี้อาจจะเป็นการสำรวจก็ได้ ถูกไหมคะ เออ สำรวจเนี่ยมันอาจจะเวลาเราหาคำตอบเนี่ย เราอาจจะใช้คำถามมาช่วยอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะง่ายขึ้นถูกไหมคะ ต่อไป อ่ะ ตัวอย่างประเด็นปัญหาต่อไปนะคะ อย่างเช่น เอาอันนี้มาสู่คล้ายๆกับโครงงานวิทยาศาสตร์ขึ้นมา อาจจะเข้าใจง่ายขึ้น อย่างเช่น เด็กๆอาจจะเคยเห็นนะคะ การผลิตน้ำยาขัดรองเท้าจากเปลือกส้ม การผลิตแชมพูสุนัขจากใบน้อยหน่า การศึกษาสมุนไพรที่มีผลต่อการดับกลิ่นเท้า การศึกษาความสดของดอกไม้เมื่อปักไว้ในสารละลายต่างชนิดกัน เห็นไหมคะ เป็นปัญหาทั้งสิ้นเลย อะไรอีก เอ ห้องน้ำ ห้องน้ำโรงเรียนชุมชนวัดขันเงินเป็นไงคะ เด็กๆเยอะใช่ไหม เวลาใช้แล้วมันเป็นไง อ๋อ ส่งกลิ่นเหม็น เพราะฉะนั้นปัญหาของเราคืออะไรคะ กลิ่นเหม็นในห้องน้ำ ทีนี้เราจะตั้งประเด็นยังไงล่ะ อาจจะศึกษาพฤติกรรมการใช้ห้องน้ำของนักเรียนโรงเรียนชุมชนวัดขันเงินได้ไหมลูก ได้นะคะ หรือศึกษา อ่า การผลิต ผลิตอะไรดีคะ สเปรย์ดับกลิ่นห้องน้ำ ได้ไหม ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อ่า อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ประเด็นปัญหาที่คุณครูนะคะ ยกให้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนอาจจะมีปัญหาอย่างอื่นที่ไม่เหมือนกับของคุณครูก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นประเด็นปัญหาเนี่ยมันตั้งได้ตามสิ่งที่เราสนใจเลยนะลูกนะ อ่า ส่วนในชั่วโมงที่หนึ่งนะคะ ของเรื่องนี้นะคะ ก็คือเราเรียนกันในวันที่ สิบ มกราคมนะคะ อันนี้ผ่านมาแล้วเนาะ อ่า ให้เด็กๆทำย้อนหลังนะคะ ก็คือให้เด็กๆนะคะ ระบุประเด็นปัญหานะคะ อ่า มา สิบ ประเด็นที่นักเรียนสนใจนะคะ จากตัว เอาจากตัวอย่างที่คุณครูยกให้ก็ได้ หรือ หรืออะไรคะ คิดเองก็ได้นะคะ สิบ ข้อเด็กๆเขียนมาเลยนะคะ ให้เหมือนกับตัวอย่างที่คุณครูยกให้เมื่อกี้นะคะ อ่า อย่างเช่นแบบนี้ไงคะ อาจจะบอกว่าการผลิตน้ำยาขัดรองเท้าจาก จากอะไรดี จากผลปาล์ม อ่า ได้ไหม ได้เหมือนกันนะคะ เด็กๆก็เขียนในสิ่งที่เด็กๆสนใจมา สิบ ข้อนะคะ ต่อไปนะคะ ส่วนนะคะ ในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะคะ อ่า ในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมให้นักเรียนทำอะไรนะคะ ในวันที่ สิบเจ็ด นี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ เลือก เลือกนะคะ เลือกประเด็นปัญหาที่สนใจนะคะ มา สาม ประเด็นด้วยกันจาก จาก จากของวันที่ สิบ เมื่อกี้นะคะ จากอันนี้นะลูก อ่า จากอันเนี้ยที่เราเขียนไว้ สิบ ข้อเนี่ย ให้เราเลือกมาแค่ สาม ข้อที่เราสนใจจริงๆนะคะ อ่า จากนั้นเมื่อเราเลือกแล้ว เช่นเราเลือกประเด็นที่หนึ่ง เราก็ต้องระบุเหตุผลประกอบด้วยนะว่า ว่าทำไมเราถึงเลือกประเด็นนี้นะคะ อ่า อย่างเช่น อ่ะ คุณครูมีตัวอย่างให้ดู อย่างเช่นนะคะ ประเด็นปัญหาที่คุณครูสนใจก็คือการผลิตกระถางต้นไม้จากเปลือกทุเรียน อ่ะ เหตุผลเพราะอะไรคะ เหตุผลของคุณเพราะว่าในอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรเนี่ยมีประชาชนนะคะ ปลูกทุเรียนกันมาก เมื่อถึงฤดูกาลตัดทุเรียนขายก็จะเกิดปัญหาขยะจากเปลือกทุเรียนนั่นเอง เห็นไหมคะ ได้ไหม ได้ ต่อไปประเด็นที่สอง สเปรย์ดับกลิ่นไม่พึงประสงค์ในห้องน้ำจากใบมะกรูด ใบเตย และตะไคร้หอม อ๋อ อันนี้เป็นประเด็นปัญหาของคุณครูนะคะ ทีนี้เหตุผลประกอบล่ะ เนื่องจากว่าโรงเรียนชุมชนวัดขันเงินนะคะ มีนักเรียนจำนวนมาก ทำให้เกิดปัญหากลิ่นไม่พึงประสงค์ในห้องน้ำ ส่งกลิ่นรบกวนในเวลาเรียน แค่นี้เอง เด็กๆก็ยกมาแค่กี่ประเด็นคะ ใน ใน ในสัปดาห์ ในวันที่ สิบเจ็ด อ่า ในใบงานนี้นะคะ เด็กๆยกมาแค่กี่ประเด็นลูก สาม ประเด็นแค่นั้นเองนะคะ อย่าลืมนะคะ เขียนให้เรียบร้อยด้วยลายมือที่สวยงาม อ่านง่ายนะคะ แล้วก็อย่าลืมตกแต่งใบงานด้วยนะลูกนะ คุณครูให้ภาระงานที่ค่อนข้างน้อยแล้วนะคะ หวังว่านักเรียนจะตั้งใจในการทำภาระงานที่คุณครูมอบหมายให้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ